สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Chininfo นะคะ แน่นอนค่ะ เจอกับพี่เชอรี่เหมือนเดิม แล้วก็วันนี้นะคะ เจ้าหื่นค่ะ ที่เห็นตัวมอมมอมเลอะเลอะแบบนี้ บอกได้เลยว่าตั้งใจหรือเปล่า <laughs> ก็คือตั้งใจแหละค่ะ เพราะว่า EP นี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องความสกปรกของชินชิล่ากัน ว่ามันมีอะไรบ้างและเกิดจากอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้เจ้าหื่นค่ะ เป็นตัวสกปรกวันนี้ให้เราดูนะคะ เหตุผลเพราะอย่างนี้ เราจะเห็นได้ชัดสุดนะคะในชินชิล่าตัวสีขาว เพราะว่าคราบสกปรกต่างๆ ที่ชินชิล่าพบเจอหรือว่าเห็นได้ง่ายๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็คือแบบนี้ค่ะ คราบเหลืองๆนี่เห็นไหมก็คือเป็นคราบฉี่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวช่วงหางช่วงตัวช่วงท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคราบเนี้ยก็จะเป็นคราบที่เราพบเจอกันได้บ่อยมากๆจริงๆ และถ้าเกิดว่าเราอาบทรายให้น้องไม่ถึง หรือน้องไปคลุกไปเล่นก็จะทำให้มีกลิ่นอับ แล้วก็มีสิ่งสกปรกตามมา นั่นก็ทำให้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพผิว เชื้อราต่างๆตามมาด้วยเหมือนกัน นอกเหนือจากเรื่องความสกปรกจากที่เราเห็นนะคะในคราบฉี่ต่างๆแล้วเนี่ย จริงๆคราบสกปรกมันมาได้อีกในหลากหลายปัจจัยเลย ไม่ว่าจะเป็น1ก่อนเลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดน้องๆเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วเราจำเป็นต้องป้อนยา ป้อนอาหารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยมีการเปื้อนที่คางที่คอที่ท้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เพราะเราจำเป็นต้องป้อนยา ถ้าเราป้อนยาไม่เป็นมันก็หกไหลเลอะเทอะเหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือแม้แต่กระทั่ง อาจจะเป็นด้วยอุปนิสัยของเขาเองที่บางตัวชอบเล่นน้ำชอบเล่นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบไปคลุกในหญ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางตัวมีนะคะ กินหญ้าเสร็จปุ๊บไม่เอาละ ฉันกินหญ้านี้ฉันเบื่อละ ฉี่ใส่ชามหญ้า ฉี่ใส่ชามอาหารเลย แล้วก็ไปคลุกอีก อันเนี้ยก็มีเหมือนกันในบางตัวที่เป็น จนไปถึงปัญหาเรื่องของขนที่บางตัวอาจจะไม่ค่อยชอบอาบทรายเท่าไหร่ อาบทรายคลุกแค่แบบ 2-3 ครั้งแล้วก็พอแล้ว หรือบางบ้านอาบทรายให้น้องไม่บ่อย ก็ทำให้น้องเป็นขนสังกะตังขนติดกันพันกันเป็นก้อน อันนี้ก็พบเจอได้บ่อย ซึ่งปัญหาของขนพันกันนะคะ พบเจอได้บ่อยจริงๆ คือแองโกลา ยิ่งถ้าเกิดเป็นแองโกลาที่เราไม่ได้ฝึกเขาเข้าห้องน้ำหรือไม่ได้ใช้กรงที่มีตะแกรงเนี่ย บางครั้งเวลาที่ ก้นเปื้อนมันก็จะเริ่มเป็นสังกะตังพันขึ้นมาทั่วทั้งตัว แล้วหลาย ๆ ท่านก็หวีขนน้องไม่เป็น ก็ทำให้เกิดสังกะตังพวกนี้ได้ ทีเนี้ยเราก็จะมาดูกันแล้วว่าอีปัญหาสกปรกต่าง ๆ พวกนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้ชินชิล่าเขารู้สึกไม่สบายตัวแล้วอะมันเป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรคหลาย ๆ อย่าง รวมถึงการเจ็บป่วยของน้อง ๆ ได้เหมือนกันนะคะ อย่างแรกที่เรารู้กันเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเชื้อราหรือโรคผิวหนัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อขนเขาสกปรก เมื่อผิวหนังเขาสกปรก ก็เกิดการหมักหมมของเชื้อโรคแล้วเกิดเชื้อราเกิดขึ้นได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอื่นๆใด ๆ ในโรคอะค่ะ มันมีความซับซ้อนลงไปอีกนะ บางครั้งเชื่อไหมว่าการสกปรกแค่นี้อาจจะทำให้ลูกของเราเป็นมดลูกอักเสบหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องดูแลแล้วก็ระมัดระวังนะคะ วิธีการง่ายๆสุดเลยก็คือเราพยายามอาบทรายให้ลูกนะคะ อย่างน้อยให้ได้สักวันเว้นวัน ถ้าใครอาบทุกวันได้ก็ช่วยให้การทำความสะอาดของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือถ้าบางท่านอาบแล้วยังไม่จุใจ อาบทรายแล้วยังรู้สึกว่าคราบเหลืองๆต่างๆ อันเนี้ยมันยังไม่ออก ก็พามา grooming ที่ Fairychin ได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่า grooming ได้ไม่บ่อยนะคะ เต็มที่ก็อาจจะสักประมาณ 4 เดือนครั้ง เพราะฉะนั้นสำคัญจริงๆก็คือตอนที่เราอยู่บ้าน และให้เขาอาบทรายเป็นประจำ อันนี้จะช่วยเขาได้อย่างดีที่สุดค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้หน่อยนะคะ เรื่องความสะอาดในตัวเขา เพราะว่าสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เหมือนกัน ก็ดูแลเด็กๆกันดีๆนะคะ วันนี้พี่เชอรี่กับเจ้าหื่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพาหื่นไปทำความสะอาดก่อน วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ